ให้ทุกไลฟ์สไตล์มีพื้นที่ได้มากขึ้น เก็บของได้หลากหลายทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเก็บเล็ก เก็บใหญ่ เก็บสั้น เก็บยาว หรือเก็บ เอออันนี้ลูกค้าต้องเก็บไว้เองนะครับ เก็บความสุขเก็บที่ MeSpace เพราะ MeSpace ห้องเก็บของส่วนตัวใกล้บ้านคุณ ที่สามารถจัดการพื้นที่เข้าออกได้ตลอดเวลา พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บนระบบปรับอากาศและระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก็บความทรงจำเก็บที่ MeSpace MeSpace ตอบโจทย์ทุกขนาดความต้องการด้วยขนาดห้องเก็บของที่หลากหลาย และพื้นที่ให้บริการที่ใหญ่ที่สุด เพื่อเก็บรักษาทุกความทรงจำที่มีค่าให้คงอยู่เหมือนวันวาน เก็บถึงที่เก็บที่ MeSpace สะดวกยิ่งกว่าด้วยห้องเก็บของแบบ Drive-in ให้คุณได้เก็บรถคู่ใจ ไม่ว่าจะคันเล็ก คันใหญ่ หรือเก็บเธอไว้ทั้งสองคน เอ้ยสองคัน หรือจะมากกว่ารถก็ขับเข้าไปเก็บได้สบายหายห่วง MeSpace ยังมีพื้นที่ให้คุณในอีกหลากหลายความต้องการ ในทุกความหลงไหล ในทุกความสำคัญ หรือในทุกการเดินทางที่สะดวกสบาย เพราะ MeSpace ใช้บริการได้ง่าย เป็นเจ้าของพื้นที่เพียงปลายนิ้ว พร้อมด้วยบริการเสริมต่างๆ ที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง หรือมีประกันภัยครอบคลุม เพื่อให้คุณอุ่นใจได้มากกว่าเดิม และ MeSpace ใกล้มากขึ้น ด้วยสาขาที่มากที่สุด ครอบคลุมกรุงเทพพัทยาภูเก็ต เพราะเราเชื่อว่าพื้นที่ที่มากขึ้นจะสร้างความสุขได้มากขึ้น เพิ่มคุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัยได้อย่างลงตัว More Space MeSpace